มาที่เรื่องฮอตของวงการบันเทิงกันบ้างกับล่าสุด นักร้องลูกทุ่งชื่อดังดาวมายุรีประกาศเลิกกับสามีนักธุรกิจมนูญพิมพาทองคุณปูรู้เรื่องนี้ไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเกือบเตียงหักมาแล้ว
ใช่
หลังจับได้ว่าสามีเจ้าชู้ตอนนี้เนี่ยทนไม่ได้อีกแล้วครับ
ครับ
ซึ่งดาวมายุรีจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้ที่สตูดิโอกันตนาแยกเหม่งจ๋าย
ครับ
เวลาเที่ยงตรงนะฮะโดยดาวบอกว่าจะพูดครั้งเดียวเพราะกลัวข้อมูลไม่ตรง ผมได้มีโอกาสไปพบกับคู่หวานแห่งปีนะครับคุณตั๊กและคุณบุญชัย
ครับ ครับ
แน่นอนต้องมีคุณแม่เล็กนะครับมาคุมตลอด
ใช่ครับบอยครับ
ดูแลลูกสาว เราไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับในพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยหรือว่ามอคค่านั่นเองเป็นสถานที่ที่คุณบุญชัยกับตั๊กเนี่ย
ฮะ
มาเจอกันครั้งแรกนะฮะและนี่ก็เป็นครั้งแรกต้องบอกเลยครั้งแรกเลยนะครับ
ฮะ ครับ
ที่ทั้งสองคนออกรายการสัมภาษณ์ร่วมกันนะครับหลังพิธีมั่น ไปฟังกันดีกว่า ว่าหลังจากงานมั่นหมื่นล้านเนี่ย
อืม
ชีวิตของทั้งคู่นั้นเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวเรานั่งดูกินไปด้วยดูไปด้วย
ได้เลยครับบอสครับผม
ชีวิตเปลี่ยนไหมยังครับ
โอ้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่ม มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
มีความสุขทุกวัน ตัก
ก็ค่อยๆค่อยๆเหมือนเขาเข้ามาในชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาเข้ามาในชีวิตแล้วก็
ครับ
เหมือนชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่
ชีวิตของคุณชายตอนนี้รู้สึกมัน หนุ่มขึ้นไหมครับ
หนุ่มขึ้นเปลี่ยนไปด้วย
เออ
คือปกติแต่ก่อนเราทำอะไรไม่ต้องห่วงใครมานั่งดูเราใช่ไหมตอนนี้ต้องมองทุกพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> มองทุกผู้ไม้หมายความว่าอะไรฮะ
ก็จะมีนักข่าวมาแอบถ่ายรูป
อ่า มีที่ไหนบ้างที่เราไปที่ส่วนตัวแล้วคนแอบถ่าย
ก็
หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านตั๊กอะค่ะ
หน้าบ้านเวลาจะใส่บาตรเนี้ย มันจะมีโผล่มาจากพุ่มไม้ออกมาจากในรถอะไรเงี้ย
ผมอ่านข่าวว่าคุณบุญชัยกับตั๊กเนี่ยใส่บาตรกันทุกเช้า
ค่ะ
อันนี้จริงไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ ก่อนมั่นก็ใส่
ก่อนมั่นค่ะก่อนมั่นใส่ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน เป็นไอเดียของใครครับ
เป็น
ไอเดียคู่กันนะพระอาจารย์ก็ท่านก็สอนว่า
ไอเดียคู่กัน
ถ้าทำได้ก็
ทำบุญด้วยกันนะคะตักบาตรร่วมขัน
ทุกวัน
ทุกวัน
กี่โมงครับ
7 โมงเนาะ7 โมงครึ่ง
ประมาณ7 โมง 7 โมง 7 โมงครึ่งพระท่านก็จะมา
และคิดว่าพาพารัสซี่นี่จะอยู่ไปกับเราจนถึงอีกกี่ปีครับ เขาถ่ายทุกเช้าเลย
ไม่
บางครั้งอะค่ะบางครั้ง
หายตื่นเต้นหรือยัง
ยังค่ะยัง
จริงวะ
<laughs> จริง
ยังไม่หายตื่นเต้นเลยเหรอ ตอนนี้ยังรู้สึกอะไรอยู่ครับ
คือตักว่าทุกอย่างมันเร็วมากค่ะเร็วไปหมดแล้วก็ มันทำให้ตักบางทีตักก็ สูญเสียความเป็นตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย บางทีต้องปรับไงต้องปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือดีแต่ มันแปลกอีกแบบนึงอะค่ะ
ที่เด็ดสุดคุณแม่อันนี้ไฮไลท์เลยครับ
ยังไงครับบอสครับ
ไม่มีใครทราบเรื่องนี้มาก่อน
อืม
หลุดปากออกมาตอนแรกผมสัมภาษณ์อยู่ไง
ครับ
แล้วผมก็ถามว่าแม่เห็นอวยหรือว่าพูดถึงคุณบุญชัยดีดีแม่รู้ได้ไงคุณบุญชัยเป็นคนดี
เออ
รู้จักกันแป๊บเดียวรู้ได้ยังไงปรากฏทั้งสามคนมองหน้ากัน ว่าจะพูดดีไหม
อ้าว
แล้วก็ผมก็บอกว่าอ่ะมีอะไรเนี่ยแปลว่าอะไรพูดมาเลยพูดมาเลย
ครับ อ่า
หลุดปากออกมาครับว่า คุณบุญชัยเนี่ย เคยจีบเพื่อนของคุณแม่มาก่อนในอดีต
โอ้โห
คุณบุญชัยกับแม่เคยรู้จักกันในอดีตมาก่อน
อ๋อเหรอ โอ้โห
ก็เพิ่งมาเปิดเผยเมื่อวานนี้เองนะครับ
เออ
แล้วก็และแน่นอนเรามีช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อยากรู้ไหมว่าเป็นอะไร
อยากรู้ครับบอสเป็นอะไรฮะ
ให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับให้ดูกันหน่อยดีกว่าทีวีคุณบุญชัยสามารถที่จะหอม
ได้ครับผม
คู่มั่นให้ผมดูได้ไหมครับหรือว่าตั๊กจะหอมคุณบุญชัย
ว่า จุ๊บกันที
อ่ะจุ๊บให้ดูหน่อยดีกว่าได้ไหมตั๊ก please อ่ะ เฮ้ยอย่าอายสิอ่ะพ่อ เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนคุณว่าหลังจากภาพนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อแจ็ค
โอ้ ยโอ้ย ผมว่าแม่เดินมาหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับไปดูเนี่ยคุณว่าหลังจากภาพนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อ
<laughs> ผมว่าน่าจะจูบแล้วฮะ
จูบจริงเปล่า
น่าจริงเพราะจะ
หรือแม่จะเข้าไปสกัด
ไม่แน่ไม่แน่นะครับผมโอ้โห
เพราะทั้งคู่นั้นทานก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำก่อนหน้านี้
เอาเหรอ
นะครับเป็นคู่ที่น่ารักมากจริง
<laughs> ครับ
ติดตามคำตอบได้ดูกันเต็มๆ 4 ทุ่มครึ่ง
อ่า
ช่อง 9 ที่นี่ที่เดียวที่คุณจะได้เห็นบทสัมภาษณ์นี้นะครับ
ครับเช้าดูวู้ดดี้